นี่คือ U-Review เปิดมุมมองใหม่เลือกมหาวิทยาลัยด้วยข้อมูล รายการที่พาคุณผู้ชม น้องๆ และท่านผู้ปกครอง ไปเจาะลึกคณะสาขามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อครับ น้องๆ จะได้พบกับมุมมองใหม่ในการเรียนหลักสูตรนานาชาติอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ จากท่านคณบดีและรุ่นพี่จากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ผมดรจักรินทร์ศรีมูลนะครับผมเป็นคณบดีวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ อินเตอร์ดียังไงใช่ไหมครับผมตอนนี้คนก็ฮิตอินเตอร์เนี่ยนะผมก็มันดียังไงผมว่าเอาเป็นว่า เรียนอินเตอร์เนี่ยมันเป็น เรียกว่าเป็นการเรียนเพื่ออนาคตมากกว่านะครับคือเราตอนนี้ในโลกเนี่ยมันมีการเป็นความเป็นสากลมากขึ้นนะคนเริ่มมีการสื่อสารเริ่มทำงานร่วมกันมากขึ้นหลายชาติหลายภาษาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนหลักสูตรอินเตอร์เนี่ยมันทำให้เราสามารถขยายความรู้ขยาย network เครือข่ายในการทั้งธุรกิจเครือข่ายการทำงานของเราได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอินเตอร์เนี่ยผมว่ามันเป็น หลักสูตรที่สร้างคนที่เข้าไปอยู่ในอนาคตอย่างได้อย่างเต็มที่อย่างเขาว่าเตรียมพร้อมนะเพื่อทำงานในอนาคตนะครับ
Hi everyone, my name is Sabongkot Kumiti Mukda. My nickname is Kim Lian. I have been studying here for 2 years of business English. What I got from here, the first is friends and friendship. This have a lot of foreign students. More than 30% is foreign students. So when you come to study here, you can meet your friends at foreign, even Chinese, Vietnamese, American, Brazilian, Myanmar, yes, and it's a lot. And number two that I got is my English, yes. Actually, I cannot speak English as well, but when I came here, I can improve my English efficiently. And the third, that I got a lot of opportunities to go abroad, and you can see the world and you can explore the world that in your own experience.
ครับ
ค่ะ หนูชื่อสบงกฎคุณบุธีมุกดานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่ากิมเลียนค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ของวิทยาลัยนานาชาติมหอการค้าไทยนะคะกำลังเรียน Business English อยู่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่คิดไว้เนี่ยก่อนที่จะแบบมาตัดสินใจที่จะเลือกที่นี่เนี่ยเพราะว่าภาษาเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ AEC เนี่ยใกล้เปิดแล้ว คือเมื่อเราได้ภาษาเนี่ยหลาย ๆ อย่างงานเนี่ยคือก็จะมากขึ้นโอกาสก็จะมากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างพอเลือกที่นี่ด้วยเพราะว่าได้ทุนค่ะ เพราะที่นี่ให้ทุนเยอะมาก
คือผมส่วนใหญ่นะเด็กที่เก่งภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จริงๆของไทยเนี่ยมีน้อยนะคือถ้าเก่งจริงๆเขาก็จะไปเรียนต่างประเทศเลยหรือไม่ก็อาจจะไปเรียนมหาลัยที่คิดว่าเขามีเพื่อนที่เรียกว่าคล้ายๆกันใช่ไหมครับเพราะนั้นเด็กที่แบบพอเคยเรียน bilingual มาหรือว่าเด็กที่เรียนภาคไทยมาจริงๆเนี่ยพอจะเลิกเรียนมาภาคอินเตอร์จะคิดแล้วเอ๊ะจะเรียนไหวไหมซึ่งผมก็เห็นหลายคนที่เรียนแล้วก็ไม่ไหวก็มีแต่เป็นส่วนน้อยนะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือว่าถ้าสามารถรอดได้เนี่ยนะปี1หรือปี2เนี่ยเพราะปี3ปี4มันง่ายละซึ่งเมื่อผมปกติเนาะอะไรที่เราไม่เคยนะพอมันเรียนครั้งแรกเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงแต่ที่สำคัญคือว่าในมหาลัยหอการค้าไทยเองเนี่ยนะวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยเรามีการสนับสนุนนักศึกษาในการเรียนภาษาอังกฤษและเลขนะครับคือคณิตศาสตร์นี่แหละเรามีการเรียน pre study คือเตรียมพร้อมให้เด็กก่อนเข้าเรียนเพราะนั้นเด็กเนี่ยจะเข้าเรียนจริงๆเนี่ยก่อนเรียนก็ต้องเรียนพวกนี้ก่อนเพื่อการเตรียมตัวเขานะครับเพราะนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเรียนภาษาเนี่ยมันเป็นไม่ใช่แค่เป็นการเรียนเดือน2เดือนแล้วจบมันเป็นการเรียนอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นเด็กก็ต้องฝึกวินัยเหมือนกันที่จะต้องเรียนต่อเนื่องซึ่งตรงนี้เราก็มีหลักสูตรหลายๆอันที่ส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสได้ฝึกฝนนะครับเพราะอย่างมหาลัยหอการค้าเองที่วิทยาลัยนานาชาติเนี่ยนะครับเราก็มีเขาเรียกว่า นักศึกษาต่างชาติหลายๆประเทศนะครับซึ่งเรามีตอนนี้ประมาณเกือบ30ประเทศละเรามีทั้งอเมริกานะครับก็แปลกมาได้ไงอเมริกาอังกฤษก็มีนะครับแล้วก็มีเด็กแลกเปลี่ยนจากเยอรมันจากนิวซีแลนด์จากออสเตรเลียจาก เนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีจากทั้งคนมาลดีฟภูฏานเนปาลหลายๆประเทศเข้ามาเพราะนั้นในห้องเรียนบรรยากาศนี่จะเป็นบรรยากาศแบบว่านานาชาติฉะนั้นเด็กก็คืออยากพูดไทยแต่ก็ต้องพูดสื่อสารภาษาอังกฤษมันการบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษไปในตัวนะเพราะนั้นผมว่าบรรยากาศที่นี่ผมว่าเป็นการเอื้อมากในการเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็มันเป็นไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับเด็กเขาสามารถเรียนรู้เรื่องอะไรครับเขาเรียกว่าวัฒนธรรมต่างชาติมากขึ้นเพราะว่าจริงเราบอกว่านักศึกษาที่จบจากมหาลัยวิทยาลัยนานาชาติของมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะจบไปต้องสามารถสื่อสารกับคนได้ทุกภาษาอยู่ทำงานคนได้ทุกชาติทุกศาสนาเพราะนั้นเด็กที่ออกไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ global citizen จริงๆนะครับอันนี้สิ่งเรากำลังจะสร้างสังคมเป็นนะครับ
Hello everyone, I'm Marnix Feikens. I'm from the Netherlands. I'm an exchange student here at UTCC for one semester.
Well, could you tell us about what you get from study here in the university?
Yeah. UTCC gave me insight in the difference in the world. Like, I'm from the Netherlands in the western part of Europe. So we all have the opportunity to study. And when I came here, I saw children at the streets late night or working even when they are young. So I want to be different. I want to give everybody the opportunity to study and be smarter, get education, and get a good future.
ผมมีคนหนึ่งนะเพิ่งนึกได้เพิ่งส่งเขาไปโครงการอินเดียอาเซียน Exchange นะที่อินเดียเนี่ยตอนนี้อยู่อินเดียไปเมื่อวานนะครับก็คือกิติทัศน์เขาชื่อชื่อบู้นะมาปีแรกนี่ก็เด็กไทยทั่วไปเนาะก็เรียนภาษาอังกฤษพูดได้ไม่ได้บ้างใช่ไหมครับเพราะเราได้รับการเรียนมาแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเนี่ยเอาตัวเองมาเรียกว่าสุงสิงกับคนต่างชาติทำงานคนต่างชาติเข้าชมรมนะครับชมรม AIESEC ชมรมอะไรทำนองนี้นะครับเพราะนั้นเขาได้ฝึกมากตอนนี้เขาก็แล้วเขาไปแลกเปลี่ยนที่เคนยาด้วยนะครับเทอมหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจากรัฐบาลอินเดียเนี่ยไปร่วมอินเดียอาเซียน Exchange Program ที่อินเดียเพราะนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่แบบตอนเนี้ยพูดภาษาอังกฤษสบายเลยง่ายแบบเหมือนเคาะเลยใช่ผมก็รู้สึกแค่2ปีหรือปีกว่าเด็กได้คะแนนถือว่ามันก็ คือเขาก็ไม่เคยไปต่างประเทศมานะครับเพราะนั้นถือว่าตรงนี้มันก็เห็นว่าเป็นประสบความสำเร็จอันหนึ่งที่เป็นเคสที่คิดว่า คือถ้าผมมองว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเด็กคนนี้ทำได้คนอื่นก็ทำได้แหละแค่เราแค่ฝึกฝนแล้วก็พยายามมากกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ
ก็ชื่อปินนะคะ เรียนสาขาการจัดการระหว่างประเทศที่อินเตอร์มหาลัยหอการค้าไทยค่ะ ก็พี่เนี่ยจบจาก โรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าก็หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาเรียนที่นี่ การเรียนที่นี่เนี่ยอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าจะให้แค่อ่านอ่านอ่านในหนังสืออย่างเดียว อาจารย์เราเนี่ยจะ เน้นการเข้าร่วมคลาสเป็นหลักก็คือ ให้เน้นให้นักเรียนตอบคำถาม คือตอบอะไรไปก็ได้ถูกผิดอาจารย์ไม่ว่า เน้นว่าให้เราเนี่ยเข้าร่วมในคลาสจริง ๆ ใช่ค่ะ แล้วในคลาสเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนไทยอย่างเดียว จะมีเพื่อนจากหลากหลายชาติมากเลยจากมาลดีฟส์จากเวียดนาม จากจีน คือหลากหลายชาติมาก เราจะได้ทั้งภาษาจีน ภาษาไทย เอ้ย ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็แลกเปลี่ยนภาษากับเพื่อนต่างชาติได้ด้วย คือเราฝึกภาษาอังกฤษให้เขา เขาฝึกภาษาอังกฤษให้เรา หรือว่าเขาฝึกภาษาเวียดนามให้เราอย่างนี้ ก็แลกเปลี่ยนภาษากันไปแล้ว ใช่ค่ะ
ผมคิดว่านะ เรียนเนี่ยเราต้องเป็น ทั้งทุกอย่างไม่ใช่แค่เรียนหนังสืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นการที่เป็นคนสมบูรณ์แบบเนี่ยต้องเข้าใจชีวิต เข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจเรื่องศาสนา เข้าใจเรื่องภาษา เข้าใจทุกๆด้านของการใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วโดยเฉพาะเด็กนักศึกษาที่เป็นจะจบเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะเขาต้องเข้าใจว่าแต่ละชาติศาสนาเขาวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยกระบวนการเรียนแบบเนี้ยผมว่ามันสำคัญที่จะสร้างคนที่เป็นคนจริงๆนะครับก็คือว่าเรามีกิจกรรม เช่น เรามีกิจกรรมเรื่อง คริสต์มาสเรามีกิจกรรมเรื่องInternational Day หรือเราส่งเด็กเนี่ยไปดูงานตามประเทศในอาเซียนเลยอย่างเนี่ยวันนี้เพิ่งไปอินโดนีเซียกลุ่มหนึ่งนะครับเราจะไประยะสั้น 3-4 วันนะครับก็จะมีเด็กได้ไปอินโดนีเซีย ไปพม่า ไปฟิลิปปินส์ไปมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ซึ่งเรามองว่าเนี่ยเป็นการเรียนจากบนสนามจริงๆ เราไม่ใช่แค่เรียนแค่ว่าในห้องเรียนนะพม่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าเราส่งเด็กไปเลย ไปเรียนรู้กับคนรู้จักคนที่นู่นเลย สานความสัมพันธ์ เพื่อในอนาคตเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นอาจจะเป็นอนาคตที่ว่าเป็น business partner ด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยเราสร้างเด็กเพื่ออนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเล่าเรียนที่นี่นี่นะเป็นการเรียนที่ว่าการทำจริง เราไม่ใช่แค่ว่าเรียนแค่เฉพาะในหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กที่นี่ออกไปเนี่ยผมมั่นใจว่าอยู่ร่วมคนอื่นได้อย่างสบาย แล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อีกเยอะในที่ที่เขาอยู่นะครับ
Well, let me share about my experience. What I got from University of the Thai Chamber of Commerce, I got a lot of things, a lot of chance. For example, last summer, I have been to USA to study in Boston, UMass Lowell. We got summer course with four of us, my friend. It's a course is about innovation and entrepreneurship, which is very trendy right now. And the course is talking about to be young entrepreneur and innovative, which we join with other people around the world. And the course is very effective. We have like 1 month in USA and we earn a lot of experience. And we got many sharing from people around the world and inspired to be entrepreneur, which is related to our university that we are the most famous university of the business school.
เราคิดว่าตอนนี้เราจะขยายไปที่พม่าด้วย ตอนนี้เรามีหลักสูตร MBA พม่าละ เรามีนักศึกษาเกือบ 400 คนที่นู่นนะครับ แล้วเราเป็นมหาลัยที่ว่าชั้นนำเลยที่พม่า เราตอนนี้กำลังจะเปิดปริญญาตรีที่นู่นนะครับ ร่วมกับสภาหอของพม่า ซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยเด็กพม่าอยากมาเป็นเรียนที่เมืองไทย1เทอมก็ทำได้ เด็กไทยจะไปเรียนที่พม่า1เทอมก็ทำได้ หมายความว่ามันเป็นโอกาสเลย เราไม่ใช่แค่นักศึกษาประเทศพม่าประเทศไทยต่อไป แต่เราเป็นนักศึกษาครอบครัวของ UTC ด้วยกันนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นที่ที่ไม่มีมหาลัยในมหาลัยที่อื่นสามารถทำได้แบบนี้ เรามาจากที่ว่าเป็น Family เราทำงานด้วยกันเป็นไม่ว่าคุณพม่าหรือไทยคุณคือครอบครัวเดียวกันนะครับและนี่คืออนาคตเราจะก้าวต่อไปนะครับ
ผมชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเฮียงเวียนครับชื่อเล่นชื่อเฮนรี่ผมเป็นคนเวียดนามครับผมเรียนจบโรงเรียนชวนอานที่เวียดนามครับผมตอนนี้ผมเป็นเด็กนักศึกษาปี2เรียนบริหารธุรกิจที่มหาลัยนานาชาติครับ ใช่ครับคือคนไทยกับคนเวียดนามก็เป็นคนก็เหมือนมีหลายสิ่งที่มันก็เหมือนกันครับคนไทยกับคนเวียดนามก็เป็นคนสนุกสนานเหมือนกันครับก็เลยผมมานี้ไม่มีปัญหากับ เพื่อนกับคนไทยครับก็เลยผมมีเพื่อนคนไทยเยอะมากครับไปเที่ยวด้วยกันอ่านหนังสือด้วยกัน ก็เลยคุยกันง่ายมากครับ คือผมอยู่นี้ก็อยู่ที่เมืองไทยรู้สึกเหมือนผมอยู่บ้านผมเลยครับครับผม
ผมเชื่อว่านะ ผมมองเด็กเนี่ยไทยที่มาเรียนอินเตอร์เนี่ยนะภาษาอังกฤษไม่เก่งเนี่ยผม บอกตรงพูดง่ายๆคือโคตรที่จะแบบ เคารพและ respect มันอะคือเอ้ยทำไมกล้าวะอะไรเงี้ยนะคือขนาดไม่เก่งยังกล้าเข้ามาคือบางคนเก่งกว่าเขายังไม่กล้าเข้ามาเรียนเลยผมก็เพราะนั้นเนี่ยนะเขาได้อันหนึ่งความกล้าละ แต่ต่อไปเนี่ยเราฐานะพ่อแม่หรือว่าอาจารย์จะทำให้เขาไปถึงฝันเขาได้เลยนะอันเนี้ยผมว่าต้องช่วยกันทั้งพ่อแม่ทั้งมหาลัยทั้งอาจารย์เลยหรือหาเพื่อนที่อยู่ด้วยกันช่วยด้วยกันใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยนะ เด็กไทยเนี่ยขอแรงผลักอีกนิดเดียวจริงๆเราเนี่ยนะก็ไม่แพ้ใครหรอกแต่ว่ามันต้องบางทีเด็กไทยต้องให้กำลังใจนิดนึงนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าถ้าเขาผ่านปี1ปี2ไปได้เนี่ยผมว่าเขาสบายเลยนะครับ
Okay. Hi everyone. My name is Muhammad Imad. You can call me Imad. I come from Maldives. My high school is Center for Higher Secondary Education, and my faculty right now in UTCC is International College. What I want to share about you is that as a Maldivian, I know that most people think Maldives is just a beautiful beach. It's like a full of nice, beautiful beach and hot weather. But there's more than that. Maldivians are also as friendly like Thai people. They like to share their culture and always smile to people and invite many foreigners to our country. So I would like to invite Thai people to experience Maldives, not just as beautiful beaches, but really connect to Maldivian people and to make a difference in our society, to make better relationship between Thailand and Maldives.
หนึ่งผมว่ามีความตั้งใจนะและมีความที่ใจเปิดกว้างที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและที่สามคือเป็นคนที่แบบ เข้าคนอื่นได้ดีอ่ะไม่ใช่มาเรียนคนเดียวนั่งใจเรียนอ่านหนังสือกลับบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสามารถเรียนหนังสือเนี่ยเป็นการแบ่งปันแชร์ริ่งกันสร้าง สังคมที่แบบว่าเป็นการที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยผมว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพในอนาคตนะครับ
ครับอาจารย์เปิดรับสมัครช่วงไหนบ้างครับเดือนไหนบ้างครับของแต่ละปี
ครับผม จริงๆเรามี2รอบนะก็เป็น รอบแรกก็เป็นช่วงที่ตั้งแต่ มีนาเมษาพฤษภานะครับก็เริ่มเรียนเรียก pre study เนาะประมาณเดือนพฤษภานะครับแล้วก็รอบอีกรอบหนึ่งก็เป็นรอบมกราซึ่งก็เปิดรับอีกพฤศจิกาธันวาประมาณนี้นะครับ2รอบครับผม
ก็สำหรับน้องๆที่อยากเรียนที่นี่นะปินว่าเราไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีสอบอังกฤษกับคณิตก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะมี intensive course ให้น้องเรียนก่อน 1 เดือนก่อนเราจะเรียนจริงๆ ซึ่งใน 1 เดือนนั้นน่ะเราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆต่างชาติ แล้วก็เพื่อนๆในคลาสว่าเออเนี่ยเพื่อนๆในคลาสเราอ่ะมีประมาณนี้นะ มีเพื่อนต่างชาติประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยค่ะ เป็นการเตรียมตัวความพร้อมก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนจริงๆอะค่ะ ใช่
เอาง่ายนะผมเมื่อก่อนก็ไม่รู้ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันตอนจบปริญญาตรีจบม.6 นะแต่ผมบอกว่าต้อง ค้นพบตัวเองให้ได้ว่าตัวเองชอบอะไรนะครับอันนั้นสำคัญที่สุดเลยการที่ตัวเองชอบอะไรรักอะไรเนี่ยมันทำให้เราทำอยู่มันได้นาน ผมไม่อยากให้น้องๆเสียเวลาเข้ามาเรียนแล้วก็เนี่ยแบบไม่ชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายก็เราเสียเวลาเนาะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเริ่มค้นพบตัวเองเลยว่าตัวเองชอบอะไรลองฟังตัวเองดีๆว่าเอ้ยเราอะอยากเป็นอะไรกันแน่เราอะอยากทำอะไรกันแน่ในชีวิตของเราแล้วถ้าค้นพบเมื่อไหร่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่จะสร้างเราให้เป็นคนนั้นเองนะครับ
ต้องขอบคุณวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสเรามารีวิวในวันนี้น้องๆสามารถติดตามการรีวิวในสาขาอื่นๆได้ทาง admissionpremium.com มีความสุขกับการเรียนรู้สวัสดีครับ